สวัสดีครับผมณรงค์ซื้อขายรถมือสอง วันนี้จะพาพี่น้องมาชมรถ6ล้อบรรทุก มีบันไดขึ้นรถเกี่ยวข้าวนะครับผมเป็น6ล้อใหญ่นะครับสภาพสวยๆพร้อมใช้งานนะครับ คันนี้เป็นมิตซูบิชิฟูโซนะครับ สภาพสวยครับ ใช้งานได้สารพัดประโยชน์นะครับเป็นรถเทรลเลอร์ก็ได้เป็นรถบรรทุกก็ได้นะครับขึ้นรถเกี่ยวข้าวขึ้นรถไถได้นะครับผมสภาพสวยๆพร้อมใช้งานเลยครับ คันนี้ราคาเต็มอยู่ที่ 490,000 นะครับผม สำหรับลูกค้าที่เครดิตดีนะครับใช้เงินดาวน์น้อยนะครับจัดได้สูงนะครับผม รถสวยๆนะครับสภาพดีพร้อมใช้งานนะครับออกรถวันนี้เช็ครถให้ฟรี พร้อมใช้งานนะครับมีแบตเตอรี่ใหม่2ลูกเช็คระบบเบรก เช็คจุดรั่วซึมนะครับเช็คระบบไฟนะครับเช็คระดับของเหลวให้ลูกค้าฟรีนะครับ อันนี้มีบันไดขึ้นรถเกี่ยวข้าวครับ ขึ้นรถเกี่ยวข้าว8 ตันได้สบายนะครับผม สภาพสวยครับเครื่องดีคัสซีดีนะครับ คันนี้ เครื่อง 6D15 นะครับผม สภาพสวยๆครับ สนใจติดต่อ 090-858-8220 093-325-8446 เข้าชมรถทดลองขับได้ที่อำเภอพุทไธสงข้างปั๊มบางจากใกล้ๆกับโรงพยาบาลพุทไธสงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมติดต่อสอบถามได้นะครับฝากพี่น้อง กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ